เดี๋ยวเขาปักหมุดสินค้าแป๊บ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่แบบว่าอยากมีรายได้อีกเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันละ150ถึงวันละ 4,000-5,000 บาทบวกๆต่อวันนะคะ กุ้งไปเจอนะ กุ้งเป็นคนหนึ่งนะ เป็นแม่ค้าเนาะ เป็นแม่ค้าขายขนมเค้ก ตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่มีโรคระบาดมา ยอดขายแล้วหายไปเกือบ 100% เลยอะเนาะ เราก็มองหาช่องนั้นช่องนี้ช่องนู้นว่าเฮ้ยมันจะมีรายได้อีกสักหนึ่งช่องอันไหนเนาะแล้วก็หามาทั้งชีวิตหามาตลอดเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุก user ที่แวะเข้ามานะคะ อ่ะ มองหามาทุกยี่ห้อแบบ แล้วเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยทำขนมเค้กไปด้วยขายของนะคะแพ็คของส่งของไปด้วยแล้วทีนี้ มีทั้งแบบสต็อกและก็ไม่สต็อกเนาะสต็อกก็เคยค่ะแบบว่าขาดทุนมาแล้วนะตัวเองขาดทุนมาแบบว่าเป็นแสนๆเลยเนาะแบบว่าใจใหญ่ตอนนั้นนะยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่ฉันเห็นแบบเฮ้ยฉันน่าแบบอยากมีกำไรเยอะเราก็ต้องสต็อกของเยอะๆใช่ป่ะต้นทุนจะได้ถูกลงอะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยสรุปแล้วเป็นไงป่ะ สรุปแล้วขายไม่ได้ค่ะของกองเต็มบ้านขาดทุน แล้วก็ไม่เข็ดนะคะแล้วก็ไม่เข็ดกุ้งก็เลยไปสต็อกของแบบแบรนด์ไหนที่เป็นดังๆกระแสใหม่ๆเงี้ยกุ้งก็ไปสต็อกอีกแต่ว่าสต็อกไม่เยอะจะสต็อกทีละร้อยละร้อยขายหมดไปสต็อกใหม่ขายหมดไปสต็อกใหม่ก็สนุกดีนะตอนแรกๆสนุกมากเลยแบบว่าเราขายได้แล้วก็ส่งอะไรเงี้ยเราก็แบบใครมาสั่งหนึ่งออเดอร์โคตรดีใจแล้วอะประมาณอย่างนั้นนะเนาะแล้วทีนี้กุ้งก็มาฉุกคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบว่าฉันจะต้องทำแบบนี้ไปตลอดเหรออะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้าเราหยุดทำเราไม่โพสต์เราไม่ไลฟ์เขาก็จะรู้ไหมเราก็จะขายของได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกป่ะกุ้งก็เลยแบบว่ามองหาระบบหามาทั้งชีวิตแล้วเพิ่งมาเจอกุ้งมาเจอสวนกล้วยนะตัวเองของแอปซีวิไลมอเดี๋ยวกุ้งจะให้ดูระบบนะกุ้งพูดคร่าวๆก่อนให้เห็นภาพรวมก่อนแล้วกุ้งจะให้ดูระบบ กุ้งมาเจอ สวนกล้วยดิจิตอลตัวเองงบ300นะคะว่าเงินมันจะวนเข้าซ้ำแล้วซ้ำอีกคือปลูกกล้วยอ่ะกล้วยดิจิตอลไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดินของแอปซีวิไลมอนะแอปซีวิไลมอเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ของคนไทยเป็นสตาร์ทอัพเนาะเป็นสตาร์ทอัพที่ทำเกี่ยวกับว่าฟินเทคคือทำเกี่ยวกับนวัตกรรมการเงินที่หลักสังคมไร้เงินสดอะตัวเองเหมือน True Money ใครเคยใช้ True Money บ้างเนาะส่วนใหญ่เราก็ใช้กันเนาะแล้วก็โอนจากธนาคารเข้า True Money แล้วเราก็ไปใช้จ่ายจับจ่ายเหมือนกันเลยค่ะเพียงแต่ว่าคนละชื่อนะเป็นแอปซีวิไลมอเป็นแอปเป็นสตาร์ทอัพแล้วเขาก็รวบรวมนะคะ ออก ออกแพลตฟอร์มอันนี้มาออกแพลตฟอร์มเป็นซีวิไลมอลเพื่อแบบว่าเขาบอกว่าคนไทยช้อปปิ้งเก่งเนาะเขาก็เลยออกแพลตฟอร์มแบบว่าเป็นอีคอมเมิร์ซที่ให้แบบรวบรวมนะคะรวบรวมสินค้าก็รวบรวมนักช็อปมาเจอกันแล้วก็ได้ค่าที่อ่ะเจงเหมือน LINE MAN GrabFood เหมือน LINE MAN GrabFood แบบนั้นแต่เราไม่ต้องไปลงทุนเหมือนเป็นเราไม่ต้องไปลงทุนเหมือน LINE MAN GrabFood เพราะว่าลงทุนเยอะใช่ป่ะเป็นพันล้านเนาะ แต่แอปซีวิไลมอลเนี่ยเขาทำเป็นพัฒนาแอปมาให้ด้วยแล้วคนที่มาดาวน์โหลดแอปตัวเองก็ สามารถที่จะมีเงินไปช้อปปิ้งฟรีๆตลอดชีวิตไปซื้อหมูซื้อข้าวมีออมทองนะคะหลายอย่างหลายสิ่งเลยเดี๋ยวกุ้งจะให้ดูระบบหลังบ้านนะตัวเองว่าสวนกล้วยงบ300เนี่ยมันทำเงินให้เราอย่างไงแล้วเงินที่ได้เราจะเอาไปช้อปปิ้งหรือจะเอาไป ถอนเป็นเงินสดเอาไปใช้ได้เข้าบัญชีธนาคารหักภาษีนะที่จ่ายได้เลยนะเดี๋ยวกุ้งให้ดูหน้าตาแอปแบบนี้นะตัวเองนะขอกลับกล้องแป๊บอ่ะ ขอกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะตัวเองนะอ่ะใช่ไหมเนี่ยอ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
ไอเจแล้วมึง อ๋อ
ทำไมเดี๋ยวนะตัวเองขอกลับกล้องแป๊บ อ้าว อ่ะโอเคนะให้ดูหน้าตานะคะแอปซีวิไลมอเป็นอย่างนี้นี่หน้าตาเขาก็สวยนะตัวเอง เขาก็สวยอย่างเดี๋ยวจะให้ดู อ่ะ เนี่ยเป็นแอปช้อปปิ้งเหมือนพี่โชพี่ลาเลยตัวเองเนี่ย นี่เรากดไปที่ตะกร้านะคะมีทุกสิ่งอย่างนะคะกะปิมาม่าปลากระป๋องมีหมูสดด้วยนะตัวเองมีหมูสดขายส่งทั่วประเทศเลยนะส่งแบบระบบห้องเย็นน่ะ อันนี้เดี๋ยวกุ้งจะให้ดูแอปคร่าวๆก่อนนะเพื่อนๆ ถ้ามันสะท้อนแสงหรืออย่างไรกุ้งขออภัยนะ
มึง
เดี๋ยวนะเนี่ยมีทุกสิ่งอย่างตัวเองเนี่ยมีออมทองด้วยเฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ อันนี้ยืมโทรศัพท์ลูกมานะทำไมไม่ไปเนี่ย เนี่ยมีออมทองกับห้างทองออโรราด้วยนะตัวเองมีหมดนะคะน้ำยาสินค้าที่เรา มีทุกสิ่งอย่างเลยตัวเองนี่นะเนี่ยเครื่องไฟฟ้าของจำเป็นมาม่าปลากระป๋องน้ำปลาร้าข้าวสารอาหารแห้งมีหมด นะคะ
ถึงเท่านั้น
และทีนี้เราจะสร้างและเราจะมีเงินมาช้อปปิ้งฟรีๆได้ยังไงโดยที่เราไม่ต้องไปควักเงินในกระเป๋าเดี๋ยวกุ้งจะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวกุ้งให้ดูระบบก่อนว่า กุ้งให้ดูระบบก่อนว่ากุ้งถอนตังจากแอปซีวิไลมอมาเนี่ยกี่บาทแล้วเดี๋ยวกุ้งจะให้ดูนะของจริงนะ
อะไร
ของจริงนะตัวเองยอดถอนนะประวัติการถอนเนี่ยตัวเองเห็นชัดไหมเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นวะงงว่ะ
มันก็อยู่เลย ช่วย
เห็นไหมตัวเองเนี่ยยอดเห็นไหมเห็นชัดไหม เห็นแวบๆนะเพราะว่าเขาไม่ต้องโชว์เท่าไหร่เนาะเขาไม่ให้โชว์การเงินเท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ยกุ้งถอนเข้าบัญชีไปเท่านี้ตัวเองอ่ะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ดูว่าสวนกล้วยนะคะสวนกล้วยงบ300อ่ะมันทำเงินให้เราวนซ้ำๆได้อย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวกุ้งจะกดไปที่สวนกล้วยดิจิตอลไม่ต้องรดน้ำพรวนดินนะตัวเองนะ อ่ะเดี๋ยวกุ้งจะให้ฟังอ่ะกล้วย1ต้นนะคะกล้วย1ต้นนะคะ กล้วย1ต้น มี6หวีนะคะขายได้หวีละ150ขายได้6หวีจะได้เงิน900ใช่ไหม600จะอยู่กระเป๋า voucher เอาไปช้อปปิ้งได้เลย
ยังไม่รวมค่าส่งค่าอะไรอีกหลายอย่างในเฟซอะ
และกระเป๋า pocket อีกกระเป๋านึงถอนเข้าบัญชีได้เลยนะคะ
ตัว
แล้ว300ตัวเอง300มันจะไปงอกต้นใหม่ให้เรานะ300มันจะไปงอกต้นใหม่ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปควักเงินในกระเป๋าอีกแล้วอะจ้ะเนี่ยเห็นป่ะของกุ้งอะต้นที่4งอกขึ้นมาให้แล้วนะกำไรกี่ทบ
แล้วก็ มี 4.8 ล้าน
กำไรไม่รู้กี่ทบเลยนะตัวเองจากงบ
คนซื้อเยอะอยู่
300 แบบนี้นะคะ
อะไรวะ
ขายได้หมด1ต้น600เอาไปใช้ 300ไปงอกต้นใหม่แบบนี้ค่ะ
มันมี ลักกี้ ดักไม่เทอร์อยู่นัก
อ่ะแล้วทีนี้
มีให้
กี้
ระบบเขาประมาณอย่างนี้นะตัวเองอ่ะเดี๋ยวกุ้งจะเอากลับหน้ากล้องมาก่อน
ใช่
มาพูดกันก่อน อ่ะมาพูดกันก่อนมาพูดกันก่อน เขาทำงานแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่แหละ
ไหน ชนะเอง
ที่ให้ดูของจริงไปตะกี้นะกล้วย1ต้นงบ300ไปซื้อลิขสิทธิ์มาได้คนละ 1ต้นเท่านั้นนะ
มา
กล้วย1ต้นมี6 หวีขายได้หวีละ 150 ขายได้หมด6 หวี
ไม่แค่ แล้วจะมีไอตัว
ถ้าเสียงดังขออภัยนะลูกเพราะว่าปิดเทอมเด็กๆหลานๆเต็มบ้านเนาะ
ชื่ออะไรวะ
กล้วย1ต้นขายได้หวีละ150มี6หวีขายได้หมด6 หวีนะคะ
จะมีลักกี้ดักไม่เทอร์
จะได้ตังค์900 600เอาไปใช้อีก300 AI มันจะไปงอกต้นใหม่ให้เราอ่ะเพื่อนๆคิดว่าดีไหมเพราะว่ากุ้งแบบเฮ้ยพอกุ้งมาเจอปุ๊บกุ้งเลยเฮ้ยอันนี้แหละ
แม่มีไอตัว
ระบบที่ฉันมองหามานาน
แมวนั่ง
นะคะเพราะว่าจากที่เราขายขนมเค้กมันยอดตกใช่ไหมหายไปเกือบ
รถเข็นเปล่า รถเข็น ไอไม่ใช่ไอมีกีตาร์
100% สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว้าว น้อง
แมวที่มัน
ลูก สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานคิดถึงนะตัวเองนะ
อ๋อมันราคาขึ้น
ตังที่ยืมไปเมื่อไหร่จะได้คืนอ่ะน้องอะไรนะ เออแม่กุ้งลืมแล้วอ่ะตัวเอง
ไม่
ที่ตัวเองอยู่มช.ตัวเองจบยัง
ใช่แต่ว่าไอตัวแมวนั่งรถเข็นราคาขึ้นสุด
หายไปนานเลยใช่เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานเลยเนาะมันไม่มีเวลามันไปนั่งเรียนอ่ะมันไปนั่งเรียนเป็นบางทีแบบว่าเลิกเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเขาสอนเข้มข้นมากเลยอะ เราก็เลยแบบว่า
ก็
ไม่ค่อยได้มาไลฟ์จบแล้วว้าวดีใจด้วยนะดีใจด้วยค่ะ อยากให้ลูกสาวตัวเองจบจังเลยลูกตอนนี้ลูกสาวปิดเทอม ก็มาอยู่บ้านนี้ด้วยเนาะมาอยู่ที่บ้านด้วยมาอยู่บ้านอุทัยธานีเนาะไม่ได้อยู่เชียงรายเนาะตอนนี้มาหาแม่ที่อุทัยธานีแล้วก็ลูกเขา
ไม่รู้เลย ราคา
ปิดเทอมก็มาสั้นๆเดี๋ยวลงซัมเมอร์อีกเงี้ยเออดีใจแล้วอยากให้ลูกจบเร็วๆจังเลยอะเหมือนหนูอะเนาะ อืม ทำงานแล้วไม่ค่อยว่างเลยโอเคดีแล้วมีงานทำดีแล้วเนาะดีใจด้วยเนาะ
อะไรอะ
คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะที่แบบว่าเขาก็บอกว่าป้ากุ้งหายไปไหนแม่กุ้งหายไปไหนอะไรอย่างงี้เนาะเออ
อ่า
แล้วทีนี้เออนี่แหละแม่กุ้งอ่ะมาบอกมีระบบสวนกล้วยดิจิตอลที่เราไปเจอมา
แต่ถ่ายรูปไปให้ดูราคาเท่าไหร่
สามารถทำได้ตั้งแต่อายุ18เป็นต้นไปนะเพราะว่าเขายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนแล้วเงินมันจะงอกซ้ำแล้วซ้ำอีกที่ให้ดูในระบบตะกี้เนาะที่ให้ดูในระบบตะเกียเออในระบบหลังบ้านตะเกีย
ไม่รู้รูปยัง
ช่วงนี้นะอาทิตย์นี้นะเขาจะหยุดสงกรานต์กันแล้วนะเพื่อนๆนะถ้าใครแบบเดินทางไปไหนเนาะก็ขอให้เดินทางไปกลับปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะตัวเองนะ
บายบาย
เพราะว่านะมันเป็น เทศกาลแบบสงกรานต์ใครๆก็ต้องอยากกลับบ้านใช่ป่ะ ป้ากุ้งยังอยากกลับบ้านเลยกลับบ้านทุกปีช่วงสงกรานต์เนี่ยจะไม่แบบไม่ไปไหนเลยเราก็อยากกลับบ้านมารวมญาติพี่น้องเนาะ กินอะไรมีอะไรก็ทำกินกันสนุกสนานเฮฮาอบอุ่น ที่ออกมาวันนี้คือจะมาบอกช่องทางนะมาบอกช่องทางที่เพื่อนๆแบบว่าอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีรายได้เสริม
บาย มันใครที่เชื่อถือจริงๆเลย
กุ้งไปเจอนะคะสวนกล้วยดิจิตอลออนไลน์ของแอปซีวิไลมอนะแอปซีวิไลมอเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ของคนไทยที่สนับสนุนผู้ประกอบการไทยให้ขายดีทั่วไทยและไปทั่วโลกสามารถส่งต่อให้เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ด้วย นะทีนี้ และถามว่ามันเป็นแบบนี้นะตัวเองอยากจะเล่าโมเดลธุรกิจให้ฟังคร่าวๆแอปซีวิไลเนาะไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมสินค้าการรวบรวมผู้นักช็อปมาเจอกันแต่ข้อดีเหมือน Shopee Lazada แต่ข้อ ดีคือ แถมเงินนะแถมตังให้คนที่มาดาวน์โหลดอะแถมตังให้คนที่มาดาวน์โหลดแอปอะมีเงินช้อปปิ้งฟรีๆไปตลอดชีวิตมีนะไปช้อปปิ้งได้เลย
ไม่เว้ย
ค่าส่ง
หรือจะถอนเข้าบัญชีหักภาษีนะที่จ่ายได้เลยนะจากงบแค่ 300
แต่ลูกศิษย์ลูกไกด์บอกรู้จาก
มันเป็น
เท่านั้น
ใน
อ่ะ
ชีวิต
แล้วโมเดล
ไอของ
ไม่รู้ไหน
มิเกมโดยตรง
จิวยี่จิวยี่ลูกจิวยี่เบาเสียงหน่อย แล้ว <laughs> หลานเห็นปะเนี่ยหลานเล่นเกมกันเต็มเลยอ่ะกล้วยเกมกล้วย เกมเดี๋ยวเล่าให้ฟังอะนะพูดถึงเกมก็หลานกุ้งก็นั่งเล่นเกมกันทั้งวันทั้งคืนเนาะเขาเรียกว่า Play to earn นะเกมมี3 ประเภท
อยู่ได้
Play to earn ถ้าอยากลบชนะก็ไปซื้อไอเทมเพิ่มถูกป่ะเสียตังค์เจ้าของแพลตฟอร์มได้ตังค์เจ้าของ
ยูโรมันที่พวก แต่คนนี้ที่
ไม่ไม่ราคาถูก
เกมได้ตังค์
เออ
ไม่ได้ดูนานเลยสวัสดีนะคะตัวเองนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกุ้งเลยนะขอบคุณมากเลย
มันพุ่งไปทีเลย เพราะว่ามันสามารถทำบั๊กได้
อ๋อกาโฟกาฟิล
นะ
ถ้าแม่กุ้งจำชื่อพวกตัวเองไม่ได้แต่
GLAVO เนี่ยนะ
ขออภัยนะ แล้วทีเนี้ย
อะไรนะ
เกมนะคะ Play to earn ที่เขาเล่นทั้งวันทั้งคืนนะ
103 เลย
เกี่ยว
เด็กๆเขาเล่นกัน
ค่าส่งก็เอางี้เลย
เพื่อธรรมดา
ถ้าอยากได้ไอเทมเพิ่มต้องไปเสียตังค์นะเจ้าของแพลตฟอร์มได้ตังค์เจ้าของเกมได้ตังค์
ไม่รู้ค่าส่งเท่าไหร่ค่าส่ง ฮะ
ไม่รู้ค่าส่งก็ส่งฟรีมันมีหลายอย่าง
เขาเรียกว่า Play to earn แล้วจะเสียเหงื่อได้ตังค์ที่
นี่เท่าไหร่
ว่า
นาฬิกา เสียเหงื่อได้ตังค์นะแต่เป็นเหรียญเป็น
นาฬิกาดีไหม
coin เอาไปแลกสินค้ากันประมาณอย่างนั้น
นาฬิกาดีไหม ดี
แต่เกมกล้วยดิจิตอลออนไลน์เขาเรียกว่า Click to
มันน่าเชื่อถือมากกว่า
ฮะ
earn
มันน่าเชื่อถือมากกว่า
คลิกแล้วได้ตังค์นะ
เออเอาไป
อะไรนะ
คลิกคลิกแล้วมีกล้วยปลูกแล้วได้ตังค์
ดูค่าขนส่งเท่าไหร่ได้
เพราะว่าสมมุติมันเป็นแบบนี้แอปซีวิไลมอ
ส่งฟรีไง
เขาแถมเงินให้เราไปช้อปปิ้งเพราะโดยดาวน์โหลดสมมติคนที่ดาวน์โหลดและปลูกกล้วยอยากมีเงินใช่ป่ะก็มาดาวน์โหลดซื้อหรือซื้อลิขสิทธิ์กล้วย300บาทคุณก็จะมีกล้วยขายพอคุณขายกล้วยได้คุณก็จะมีเงินช้อปปิ้งนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปควักเงินในกระเป๋าอีกเลยมีเงินช้อปปิ้งไปตลอดชีวิตตลอดชาติสามารถแบบไม่อยู่บนโลกนี้แล้วก็สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้เลยเนาะและทีนี้
ที่ตอนนี้อยู่แชทมา ไม่ ผมยังไม่เพิ่มโรงเรียน ก็ ถ้า ถ้าหลังจากอัปเดตนี้คือมันพักที่
ข้อดีของเขาก่อนเนี่ย
อะไรไอ้คุณได้รถเข็นพักมือ
มันจะไปงอกต้นแบบว่าขายกล้วยมีแค่6 หวีใช่ป่ะ
เราสามารถปลดล็อกที่ให้เพชรเราได้เยอะ
มีชื่อมา
มันจะไปงอกต้นใหม่ให้เราอัตโนมัติอะ
เอาใช่ไหม
AI มันทำงานให้เราอะ
ค่าส่งเท่าไหร่ ส่ง
โดยที่เราไม่ต้องไปควักทุนอีกแล้ว
190
ค่าส่ง 24 บาท
อะเออ AI มัน
คือเราไม่
ค่าส่งจริงมัน 54 บาท
สมมุติว่าถ้าเราขายกล้วยได้เรามีเงินช้อปปิ้งฟรีๆใช่ป่ะ
54
คนเจ้าของสินค้า
ไม่ทีนี้มีแมว
ก็ขายดี
ไม่ใช่
มีหมูคุณจะได้
ขายได้ถูกป่ะพอขายดี
มันมีไง
แต่คุณมีจะได้
ขายได้
แล้วอ่ะ
เพชรหนึ่งเกียรติ
ไม่ใช่มี
เจ้าของแพลตฟอร์มก็ได้ค่าที่
วีโอเกม
เหมือนเป็น
5 ดาว
เหมือนประมาณว่าซีวิไลมอเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดนัดแต่เอามาไว้ในโทรศัพท์เป็นเจ้าของตลาดนัดใครที่ขายสินค้าเอาสินค้ามาฝากวางขายเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางการจำหน่ายสินค้าพอขายได้ เขาค่อยหักค่าที่ข้อดีอย่างนี้แหละแล้วทีนี้มีสมาชิก
มาทำตัวไหนจะต้องมีไอ
อย่างเช่นคนที่มาดาวน์โหลดแอปซีวิไลก็เป็นสมาชิกมีเงินช้อปปิ้งนะคะ
ตัวแมวนั่งรถเข็นกับไอตัว
มีเงินช้อปปิ้งโดยที่ไม่ต้องสนใจราคาเพราะว่าเขามีตังค์เยอะตังค์เหลือๆจากการขายสวนผลไม้ขายสวนกล้วยนะตัวเอง
เออร์ดราก้อน กับ ไม่เรนโบว์ ไม่ ไม่
คือมันเอื้อด้วยกันมันเป็นวงแบบนี้มันเอื้อด้วยกันทั้งหมดเลยนะ
อ่าตัวเออร์ด็อกอะ เป็น
เจ้าของสินค้าก็ได้ขายสินค้านักช้อปปิ้งก็มีเงินไปช้อปปิ้งโดยที่ไม่ต้องควักตังค์ในกระเป๋าเจ้าของแพลตฟอร์มก็ได้ค่าที่
เออ ร์ด็อกเออร์ด็อก หมา ทำ
อ่ะ เช่นไม่ใช่นะของจริงเลย สินค้า100 บาทสินค้า สินค้า100 บาทใช่ป่ะประมาณไม่ใช่สินค้า100 บาทสมมุติว่า
ค่ะ
100 บาทนะคะเจ้าของสินค้าได้ไป65 บาทนะคะเจ้าของสินค้าได้ไป 65 บาทนี่รวมกำไรต้นทุนของเขาแล้วนะ
ไม่เลื่อน นี่ก็เลยจะขับ ไอเออร์ด็อกมันหายไหม
แล้วก็อีก 35 บาทเป็นค่าที่เหมือน
แล้วไปหาเห็ดเลย
LINE MAN GrabFood เขาก็จะเก็บค่าที่ถูกปะแต่ซีวิไลมอไม่เอาทั้งหมดนะเอาแค่10 บาทเอาไปพัฒนาแอปเอาไปพัฒนาแอปเอาไปปรับปรุงแอปไปจ้างบุคลากรแล้วอีก 25 บาทนะคะเอามาแบ่งจ่ายให้
ผ่าน
partner อย่างเช่นกุ้งเนี่ยใครที่มาดาวน์โหลดอ่ะ ใครที่มาดาวน์โหลดและปลูกกล้วยอ่ะเขาก็เรียกว่าเป็น partner เป็นเจ้าของร่วมเป็นเจ้าของร่วมโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยแค่ซื้อลิขสิทธิ์กล้วย300เราก็สามารถเป็นเจ้าของเหมือน LINE MAN GrabFood ถูกป่ะโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนแบบเป็นหลายร้อยล้านเป็นพันล้านเหมือนเขาอะตัวเอง เออมาปลูกกล้วยได้ตังค์ด้วยได้เป็นเจ้าของร่วมด้วยโคตรดีเลยอะนะ เนี่ย 25 บาท
แม่นายอย่าเพิ่งไป
เอามาแบ่งจ่ายให้กับ partner แบบนี้นะคะโดยที่แบบว่าไม่ได้กินหัวคิวของใคร
แบบ แม่นายไม่ฟาร์มไม่เหลือเลย
ไม่ได้เป็นแบบว่า
ไม่ต้องกลัวกะ
ไม่ได้เอาเงินคนเก่ามาจ่ายคนใหม่นะคะ เอาค่าที่มาจ่าย
ไอ้นี่
เนี่ยบริษัทเอาค่าที่มาจ่าย แต่ส่วนกล้วยอ่ะ บริษัทไม่เอาตังค์ตรงนี้นะคะบริษัทไม่เอาตังค์ตรงนี้เลย
แล้วมีจุดไฟ อะไรวะ
สวนกล้วยซื้อ 300 กระจายนะคะกระจายเงินที่ใครมาซื้อสวนกล้วยนะกระจายให้ทุกคนและให้กระจาย2ชั้น
ไม่ ในเงิน มาเป็น จาก เตอร์ถึง
กระจายแบบว่า กล้วย1ต้น300บาทใช่ป่ะจะแบ่งเป็นกล้วย2หวีหวีละ 150จะแบ่งเป็น2หวีหวีละ150ใครที่เป็นผู้แนะนำก็จะได้ไป 150 แล้วระบบมันก็จะเหวี่ยงขึ้นไปข้างบนอีก 150คือหมด
ทำให้ มาไล ก็บอกว่าถ้ายิ่งเรามีไอเรา มีโอกาสเปิดได้เยอะ
300 นี่คือหมดจ่ายหมดเลยนะจ่ายหมด 100% จ่ายหมด 100% คือสามารถระบุที่มาที่ไปของตังได้นะคะถูกกฎหมายจดสคบถูก2ฉบับเนาะแล้วก็จดเป็นลิขสิทธิ์ต้นกล้วยนะคะจด เป็นทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะใครไม่ต้องเชื่อกุ้งนะไปศึกษาดูเพราะว่ากุ้งตอนแรกที่กุ้งสนใจกุ้งก็ไปศึกษาหาความรู้ดูว่า เฮ้ยมันเป็นยังไงนะมันดีหรือเปล่ามันถูกกฎหมายหรือเปล่าแล้วก็ไปศึกษาหาความรู้ หาความกระจ่างใส่ตัวเราก็จะได้มั่นใจเราจะได้มาบอกว่ามันมีวิธีผลิตเงินแบบนี้นะเพื่อนๆนะมันเป็นโลกของอนาคต กล้วยนะคะส่วนกล้วยดิจิตอลอยู่ในประเภทสติกเกอร์ไลน์นะคะสติกเกอร์ไลน์ที่แบบที่เราอยากได้น่ารักน่ารักที่มันมีเสียงหรือว่าอะไรอ่ะเราก็ต้องไปซื้อมาถูกป่ะ แล้วทีนี้คนออกแบบสติกเกอร์ก็ได้ตังค์นะคะอยู่ในประเภทเดียวกับ เพลงหนังรูปภาพ ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องไปจ่ายตังค์ซื้อมาลิขสิทธิ์กล้วยก็อยู่ในประเภทนี้คลิกแล้วได้ตังค์นะคะ click to earn คลิกแล้วได้ตังค์แล้วถามว่าใครจะมาซื้อต้นกล้วยของฉันนะคะคนที่อยากมีรายได้วันละ150ถึง 5,000 อ่ะ ถึง 10,000 บาทอ่ะ สามารถมาซื้อลิขสิทธิ์ได้1คน1ต้นเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าเฮ้ย ฉันมีตังค์ฉันอยากซื้อกล้วยสัก100ต้นได้ไหมไม่ได้เขาให้1คน1ต้นแต่มันไม่ใช่มีแค่กล้วยนะตัวเองแต่เริ่มต้นที่กล้วยมันมีกล้วยส้มแอปเปิลทุเรียนนะคะมันสามารถจะเป็นเครื่องผลิตเงินให้กับเราได้เลยทีนี้ กุ้งนะ กุ้งอ่ะใช้วิธีแบบนี้นะตัวเอง เวลากุ้ง ขายกล้วยได้อ่ะ กุ้งก็ลองแบบเฮ้ย ลองเอาไปช้อปปิ้งดูซิว่าฉันจะได้ของไหมกุ้งก็ลองไปช้อปปิ้งเฮ้ยของก็ส่งถึงบ้านแล้วหักตังค์กันในกระเป๋า voucher ไปเลยนะมันหักตังค์ในกระเป๋า voucher ไปเลยทีนี้เราก็อ้าวแล้วจะสมมุติว่าถ้าเรา อยากถอนตังค์เข้าบัญชีได้ไหมกุ้งก็ลองถอนครั้งแรกเลย750นะโคตรดีใจเลยถอนวันนี้เข้าพรุ่งนี้เข้าเลยนะคะเข้าตอนเช้าเลย แล้วทีนี้พอกุ้งมั่นใจปุ๊บทีนี้กุ้งก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานไม่เวลาขายกล้วยได้กุ้งไม่เอาไปใช้กุ้งก็สะสมค่ะสะสมไปซื้อส้ม แอปเปิลทุเรียนซึ่งผลไม้ทุกอย่างทำงานมีผลเหมือนกันทำงานเหมือนกล้วยเลยแต่มูลค่าต่างกันมูลค่าต่างกันถ้าเรามีสวนครบเราทำงานเท่าเหมือนเดิมเลยแต่เราได้ตังค์มากขึ้นใช่ไหมมันเราก็เลยเฮ้ยฉันถ้างั้นฉันก็ไปมีสวนให้ครบดีกว่า เหมือนเป็นตะข่ายดักตังเหมือนใครที่มีส่วนครบอ่ะใครที่มีส่วนครบเป็นตะข่ายดักตังอ่ะใครที่เห็นโอกาสนะคะใครที่เห็นโอกาสเขามาเรียนเขามาศึกษาเขาเก็ตอ่ะเขาฉันอยากมีส่วนครบทุกส่วนเลยซื้อครั้งเดียวแล้วมันจะเป็นเครื่องผลิตเงินให้กับเราไปตลอดชีวิตชั่วลูกชั่วหลานเลยอ่ะกุ้งก็เลยอยากมาบอกต่อแบ่งปันอ่ะเพื่อนๆว่าเฮ้ยมันมีวิธีแบบนี้นะ โลกมันเปลี่ยนไปเร็วนะคะตามโลกให้ทันเปิดใจศึกษาเรียนรู้ตามโลกให้ทันแล้วมันคุณก็จะรอดคุณจะรอด รอดได้ยังไง คุณจะรอดได้ยังไงก็รอดสิเพราะว่าเราไม่เวลาเราจะช้อปปิ้งอ่ะ ชีวิตเวลาชีวิตการทำงาน
เอาน้ำมาให้
ที่เราทำงานเนี่ยก็เพื่อปากท้องถูกไหม เราทำงานทุกวันเนี่ยก็เพื่อปากท้อง
เดี๋ยวก็กินหมดเลย
แต่ว่าเราก็ไปทำงานเอาแรงไปแลกเงินถูกไหมแล้วก็เอาเงินนั้นมาซื้อของกินของใช้ของจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าเราเอาตัวมาอยู่ในสวนกล้วยดิจิตอลเนี่ยงบ300เราก็จะมีเงินช้อปปิ้งฟรีๆไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นในชีวิตของเรา
เนี่ย
โดยที่เราไม่ต้องไปควักเงินน่ะ แล้วเงินงานที่เราทำอยู่เราก็เงินก็เราก็ยังเหลือถูกไหมเราก็เอาตังค์เนี่ยจากขายสวนผลไม้ไปช้อปปิ้งไปถอนเข้าบัญชีได้เลยนะคะ
ไม่ ไม่เว้ย มันเหมือนไม่ใช่บั๊กมากกว่ามัน
เพราะฉะนั้น ถ้าใครมาอยู่ในสวนกล้วยคือกุ้งรอดทุกคน
เหมือนเป็นความต้องการของ ระบบเกมมากกว่ามันไม่ใช่บั๊ก
รอดทุกคนนะคะกุ้งก็เลยอยากมาบอกวิธีนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากขอห้องเรียนหน่อยอยากไปศึกษานะคะ
เราต้องไปที่ดี มาได้
เนี่ยสงกรานต์เนี่ยกลับบ้าน สงกรานต์ปีหน้านะคะเริ่มปลูกตอนนี้สงกรานต์ปีหน้าคุณก็จะได้มีตังค์เอาไปให้พ่อแม่นะคะสงกรานต์ทีก็เอาตังค์ไปให้พ่อแม่ไปรดน้ำดำหัวมีตังค์แบบว่าซื้อของกินของใช้มีตังค์เหลือๆให้พ่อแม่นะคะ
ทีนี้เราก็ต้อง เอา ไอตัว error มาใส่ นี้มันก็จะขึ้น
เราจะได้แบบว่า
มาแบบมันจะมีแบบถึง 44อัน
เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าให้กับเราเนาะ
ทีนี้ นายกดสแปมไอตัว
โดยงานประจำเราก็ทำไปนะคะงานของเราเราก็ทำไปตามปกติเลย
สแปมไอตัว
เพราะว่าสวนกล้วยดิจิตอลเนี่ยมีกลุ่มสอนงานตัวเองมีกลุ่มสอนงานสอนทุกสิ่งอย่างเลยตั้งแต่ไม่เป็นออนไลน์อะไรเลย
ไอภูเขาไฟแค่ มันจะขึ้นแปลกๆแค่มันตัวสไลด์เด่น
นะคะไม่มีเวลาทำงานประจำไม่มีเวลาเลยเราก็แค่ไป
ไอตัวสไลด์เด่น แล้วก็กดสแปมไปเรื่อยๆมันก็จะ แบบมันจะ
Copy link post Copy link post เขามีกลุ่มสอนงานนะคะมีสเต็ปเทพสอนนะแบบนี้ตัวเอง
40 ครั้งทีนี้แล้วสุดท้ายนายกดเอามันออก แบบเดินออกไปไกลๆก่อนแล้วก็เอาออกทีนี้นายก็
เพราะฉะนั้นกุ้งแบบว่าอยากให้เพื่อนๆแบบว่า
เอามันออกทีนี้มันก็จะแบบเด้งออกมา
เปิดใจศึกษาถ้าคือหมายความว่าถ้าเราปิดใจปุ๊บมันจะปิดหนทางทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรเข้ามาแล้วอะแต่เนี่ยกุ้งเป็นคนที่แบบว่า
มันจะเด้งแบบ ง่าย
เรียนรู้ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
เราโง่
ถ้าอันไหนมันมีดีมีประโยชน์ ก็จะต้องแบบว่าทำด้วยตัวเองเนาะทำให้ตัวเองให้มันเห็นผลให้มันเห็นผลลัพธ์แล้วค่อยมาบอกต่อเพื่อนๆกุ้งเคยแบบทำเครือข่ายขายตรงมาหลายค่ายหลายแบรนด์นะกุ้งไม่เคยสามารถจะแนะนำบอกต่อใครได้เลยแต่อันเนี้ย กุ้งมีทีมงาน170คนไม่ใช่กุ้งทำคนเดียวนะทุกคนที่มาเรียนเขาเก็ตเขาเข้าใจไงเขาก็ไปบอกต่อแบ่งปันกันทีมก็ขยายนะทีมมันก็ขยายแล้วมันจะเป็นแบบว่า เราวันหนึ่งที่เราหยุด เพราะว่า AI มันช่วยเราทำงานเนาะ วันหนึ่งที่เราหยุดมันก็สามารถที่จะมีเงินผลิตให้เราโดยที่เราไม่ต้องกังวลอย่างน้อยแล้วก็มีตังค์กินมีตังค์ใช้โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานอะเพราะว่ากุ้งแบบหามองหาเนาะ เราก็อายุเยอะแล้ว เราจะไปทำงานทำขนมเค้กไปจนได้แค่ไหนอะถูกปะ54แล้วจะทำขนมเค้กไปได้อีกแค่ไหนแรงเราก็ต้องลดน้อยถอยลงเนาะเจ็บป่วยหยุดก็ไม่ได้ตังค์แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมองหาอะไรที่มันเป็นระบบหาระบบที่มันจะผลิตตังค์ให้เรายามหลับยามตื่น มีอยู่ครั้งหนึ่งนะกุ้งพอกุ้งเข้าใจกุ้งเรียนรู้แล้วกุ้งซื้อสวนครบทุกสวนใช่ไหมแล้วกุ้งทำให้ลูกนะ ลูกสามีน้องหลานคนละ300ปลูกกล้วยให้เขาครบละ300แล้วกุ้งอ่ะ ไม่ควักตังค์เลยนะ ขายได้สะสมไปซื้อแอปเปิลเพิ่มไปซื้อทุเรียนเพิ่มแบบเนี้ยไม่ควักตังค์ในกระเป๋าเลย แล้วถามว่าใครจะมาซื้อกล้วยของฉันก็คนที่แบบว่าอยากมีรายได้เพิ่มเนี่ยเขาก็มาสนใจซื้อลิขสิทธิ์300เขาก็เราก็จะขายกล้วยได้ถูกไหมแล้ว AI อ่ะมันจะช่วยเราขายแล้วคนที่แบบถามว่าสมมุติว่าเฮ้ยฉันกล้วยหนึ่งต้นมีแค่6หวีอะแล้วทำไงต่อเราพอมันงอกต้นที่2มาให้เราอ่ะ ฉันจะต้องไปหาคนมาซื้อกล้วยฉันอีกเหรอไม่ต้องโทรหาเหรอไม่ใช่ AI มันขายให้เราอัตโนมัติเลยตัวเองAI มันขายให้เราอัตโนมัติไม่ต้องไปถามว่าแก กล้วยแกหมดหรือยังมาซื้อต้นที่2ฉันหน่อยนะแอปเปิลมาแอปเปิลแกหมดหรือยังทุเรียนแกหมดหรือยังมาซื้อต้นที่2ฉันหน่อยไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายใครเลย AI มันทำงานให้เราอัตโนมัติตัวเองเพื่อนๆ โคตรง่ายโคตรดีเลยแต่ว่า กุ้ง อยากมาบอกต่อแบ่งปันให้แบบคนไทยมาปลูกกล้วยให้ได้เยอะที่สุดเลยเพื่อนๆจะได้รอดเพื่อนๆจะได้มีตังค์อีกหนึ่งกระเป๋าเหมือนกุ้งอ่ะกุ้งแบบว่าเนาะจะได้มีเงินจะได้มีเครื่องผลิตเงินให้เรายามหลับยามตื่นครั้งแรกที่กุ้งมีสวนกล้วยนะสวนครบนะ ซื้อครบไป2วันซื้อสวนไป2วันตัวเองระบบเขาบอกว่าระบบมันแรนดอมอะระบบมันแรนดอมทุเรียนเหวี่ยงมาตึ้ง 3,000 บาทแม่เจ้าโคตรดีใจเลยอะ เราไม่สามารถที่แบบหุ้ยฉันขายเค้กตั้งกี่วันถึงจะได้ 3,000 บาทอ่ะ อันนี้แหละเขาเรียกว่ามีระบบผลิตเงินให้เรา จะไปเที่ยวเงินก็เข้าจะนอนหลับก็เงินเข้า แล้วอีกวันหนึ่งนะอีกวันหนึ่งกุ้งขายผลไม้ได้ 4,500 ไม่ได้โกหกนะตัวเองไม่ได้โกหกอยู่ในระบบมันตัวเลขมันโกหกกันไม่ได้นะ แล้วเมื่อวันที่31มีนากุ้งขายได้ 9,000 กุ้งโคตรดีใจแล้วกุ้งดีใจมากแล้วก็ถอนตังมาเนี่ยมีค่าเดินทางกลับบ้านเนี่ยค่ะกลับสงกรานต์เนี่ยถอนตังจากสวนกล้วยเนี่ย ถอนตังมา 12,000 มาเป็นค่าใช้จ่ายช่วงเดินทางกลับบ้านนะคะมาหาแม่เนาะนี่แหละ
เองยาย
เราไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าของเราอีกเลยนะคะเติมน้ำมันก็ใช้ตังกล้วยจ่าย
จับเอง
ไปกินไปเที่ยวเราก็ใช้เงินกล้วยจ่ายเนาะแล้วมันเป็นเครื่องผลิตเงินให้เราเป็นตลอดชีวิตอะถอนออกมันก็งอกให้เราใหม่ถอนออกมันก็งอกให้เราใหม่เพราะว่า
เทดิ เทเองดิ เทเอง
AI มันช่วยเราขายตัวเอง AI มันช่วยเราขายแต่กุ้งก็ช่วย AI ด้วยนะกุ้งบอกต่อแบ่งปันแหลกลาเลยกุ้งอยากให้คนไทยรู้วิธีนี้ให้เยอะให้ได้มากที่สุด อยากให้รู้ให้คนไทยมารู้วิธีนี้ให้ได้มากที่สุดเขาจะได้แบบว่ามีเครื่องผลิตเงินให้เขาทำงานควบคู่กับแบบใครจะทำนาทำไร่ทำสวนปลูกกล้วยพร้อมไปด้วยกันได้เลย เนาะ สวัสดีค่ะป้าไม่ได้ดูนานเลยสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยตัวเอง สุรศักดิ์เนาะ สุรศักดิ์อ้าวเฮ้ยทำไมแบบว่า ป้ากุ้งกดติดตามตัวเองแล้วนะสุรศักดิ์ลูกปิดเทอมกันนะช่วงนี้ ใครที่แบบว่า ร้อนๆเนาะร้อนกันทั่วประเทศแล้วฝุ่นไอแบบหมอก ป้ากุ้งหนีจากเชียงรายมาอยู่อุทัยธานีก็ยังมีบ้างนะแต่ก็น้อยกว่าเชียงรายอ่ะ เนาะ เนี่ยมาบอกต่อแบ่งปันแบบนี้นะตัวเอง มาบอกต่อแบ่งปันแบบนี้ว่าถ้าใครอยากศึกษาให้รู้ลึกกว่านี้นะคะมาขอห้องเรียนได้นะ ปลูกกล้วยดิจิตอลออนไลน์มันคืออะไรแอปซีวิไลมันคืออะไรซีวิไลมออ่ะมันคืออะไรเนาะ จะได้ไปศึกษาจะได้
เมื่อกี้กินไอติมมาครับไม่ดู
มีอีกเครื่องผลิตเงินอีกหนึ่งช่องที่จะผลิตเงินให้เราไปตลอดชีวิตโดยที่เราไม่ต้องไปควักเงินสดอีกแล้วตัวเอง นะมาบอกต่อแค่นี้แหละ นะคะแล้วก็สินค้าอยู่ในตะกร้าถ้าใครอยากจิ้มซื้ออยากอุดหนุนป้ากุ้งนะก็ไปจิ้มซื้อได้เลยเด้อ ก็เอามาอันนี้ก็เอามานิดๆหน่อยๆเนาะเครื่องชั่งดิจิตอลปักหมุดไว้ให้แล้วเนาะ อ่ะโอเค มาคร่าวๆประมาณนี้นะมาคร่าวๆประมาณนี้ไปแล้วนะขอบคุณมากเลยนะตัวเองสุรศักดิ์ลูกขอบคุณที่ดูจนจบเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะ ไปแล้วนะ มาสั้นๆมาสั้นๆเพราะว่าป้ากุ้งอาจจะต้องดาวน์โหลดเพราะป้ากุ้งจะดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปลงในบ้านสีฟ้าอีกทีคือหมายไลฟ์ครั้งเดียวให้มันได้ เหนื่อยครั้งเดียวให้มันได้ หลายๆทางนะก็เลยเอามาไลฟ์ในนี้นะจ๊ะตัวเองนะ ขอบคุณมาก สงกรานต์นะคะสงกรานต์ก็เดินทางไปไหนไปเที่ยวไหนไปกลับปลอดภัยนะคะถ้า
เอ้
ไม่มีใครไม่ให้โอกาสเราไม่เป็นไรนะคะแต่เราว่าต้องให้โอกาสตัวเองเนาะไม่มีใครป้ากุ้งชอบคำนี้มากเลยไม่มีใครบังคับให้เรา
เห็น เห็น ให้เราเห็นไอ้น้อง
รวยได้
ให้เราเห็นว่า
ถ้าเราไม่อยาก
เห็น
ไม่มีใครบังคับให้เราจนได้ถ้าเราไม่ยอมถูกป่ะเนาะให้โอกาสตัวเองนะเปิดโลกทัศน์ให้ทันตามโลกให้ทันนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วเราจะรอดเรานำเทรนเราต้องทำธุรกิจที่มันนำเทรนมันนำกระแสเนาะเราจะรอดนะตัวเองนะถ้าคนมา ตอนเนี้ยยอดดาวน์โหลดประมาณ
ก็ เดี๋ยวนี้ เองชาติได้
60,000 เรายังเป็นต้นกระแสอยู่ถ้าว่าอีกหน่อยนะ มีคนดาวน์โหลดแอปซีวิไลเป็นเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเราก็ไม่รู้จะไปบอกต่อแบ่งปันใครแล้วนะเพราะว่าเขาก็ทำกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วอย่าให้ถึงตอนนั้นนะตัวเองนะโอเคไปแล้ว
นะ